ในบรรดาหลักธรรมที่จะนำชีวิตไปสู่ ความเจริญถึงความเป็นอริยเจ้าอริยชน อันมีอยู่ห้าอย่าง เริ่มด้วยศรัทธา แล้วก็มีศีล มีสุตะ มีจาคะ มีปัญญา ศรัทธาเราได้พูดมามากแล้วว่าคือความเชื่อมั่น มั่นใจในศักยภาพ มั่นใจในคำสั่งสอน มั่นใจในความเป็นมนุษย์ที่ เต็ม ศักยภาพของมนุษย์ มั่นใจในพระพุทธเจ้า มั่นใจในการกระทำคือกรรมจะให้เกิดผล มั่นใจถึงขนาดนั้นก็ลงมือ เว้นจากการกระทำชั่วเรียกว่าศีล เพราะมั่นใจในคำสั่งสอนว่าการกระทำชั่วนั้นมันทำให้ชีวิตเดือดร้อนตลอดไป ศีลจะเกิดขึ้นมาหลังศรัทธา เมื่อมีความเชื่ออย่างมีเหตุมีผลก็เลยจัดการกับชีวิตของตนเอง ด้วยมือสองข้างของตนเองโดยไม่ได้หวังพึ่งสิ่งใด หลังจากนั้นก็จะมี สุตะ ตัวสุตะคือการสดับรับฟังศึกษา แล้วก็มีจาคะการหัดสละการหัดปล่อยหัดวาง อารมณ์ชั่วร้ายทั้งหลาย ต่อมาก็มาถึงขั้นปัญญาเมื่อสลัดปล่อยวางอารมณ์ชั่วร้ายออกไปความผ่องใสเบิกบาน ของจิตใจก็เกิดขึ้น เมื่อจิตใจผ่องใสเบิกบาน มันก็เป็นที่ตั้งลงแห่งสติแห่งสมาธิแห่งปัญญา เอวังอนาวิลัมหิจิตโตเมื่อจิต ไม่เศร้าหมองจิตผ่องใสเบิกบาน ด้วยอำนาจแห่งการจาคะสละปลดปล่อยพันธนาการแห่งอารมณ์ที่ไม่ดีไม่งามออกไป โสปัสสติ อาทีนวะอัสสาทนิสรนันติโสปัสสติปรัตถังอัตถังอุปยัตถัง ย่อมมองเห็นสิ่งที่เป็นคุณย่อมมองเห็นสิ่งที่เป็นโทษ ย่อมมองเห็นทางออก ย่อมมองเห็นประโยชน์ตนประโยชน์ผู้อื่นประโยชน์ทั้งสอง เนื่องจากจิต ที่เป็นผลจากจาคะ คือการ สลัดอารมณ์การปล่อยวางอารมณ์ที่ขุ่นมัวอยู่ ก็เลยเกิดปัญญา ในจำนวนห้าอันนี้เรียกว่าอริยวัตถิธรรม ศรัทธาก็ดีศีลก็ดีจาคะก็ดีปัญญาก็ดี สี่อันนี้ถ้ามันเต็มเปี่ยมขึ้น ชื่อมันก็ถูกเปลี่ยนลงมาจากอริยวัตถิธรรม มาเป็นโสตปฏิยังคะธรรม องคุณของผู้เข้าถึงกระแสแห่งพระนิพพานองคุณของพระโสดาบัน ฟังให้ดีนะแต่ก่อนมันมีห้า พอมันมีสมบูรณ์แบบมันเหลือสี่เรียกว่าจัตตาริโสตปฏิยังคานิธรรมา ธรรมอันเป็นองคุณของบุคคลผู้เข้าถึงกระแสแห่งความดับทุกข์กระแสแห่งพระนิพพาน และไอ้ตัวสุตะนี้ไปไหน เมื่อกี้มาด้วยกันดีๆห้า วันนี้ทำไมเหลือเหลือสี่ เมื่อยังไม่ถึงความเป็นโสดาบัน จะต้องมีองคุณห้าประการ โดยเฉพาะตัวสุตะคือการฟัง การสดับตับฟังศึกษาตัวนี้จะเป็นปุ๋ย เป็นน้ำ หล่อเลี้ยงรดราดให้ศรัทธาเพิ่มขึ้น ให้ศีลเพิ่มขึ้น ให้จาคะเพิ่มขึ้น ให้ปัญญารู้แจ้งยิ่งขึ้น เมื่อศรัทธาศีลจาคะปัญญาสมบูรณ์ ตัวสุตะคือตัวปุ๋ย ที่หล่อเลี้ยงคือตัวน้ำที่รดราด ก็หมดหน้าที่ไปเหมือนเราปลูกต้นไม้ตอนแรกๆเรายังต้องรดน้ำเราต้องพรวนดินต้นไม้อ่อนๆกล้าน้อยๆเมื่อมันเจริญเติบโตเราไม่ต้องรดมันอีกมันก็เลี้ยงตัวของมันเองได้ พอไปถึงระดับโสตปฏิยังคะแล้วก็อวินิปาตธรรมโมไม่ตกต่ำนิยโตเที่ยงแท้สัมโพธิปรายโนจะต้องบรรลุธรรมแน่นอน ในเบื้องหน้า เพราะฉะนั้นการฟังบ่อยๆด้วยความเคารพด้วยความตั้งใจก็เหมือนกำลังใส่ปุ๋ย รดน้ำให้แก่ศรัทธาให้แก่ศีลให้แก่จาคะให้แก่ปัญญา บางคนขาดเพียงปุ๋ยบางคนขาดเพียงน้ำ อย่าง อุคหะคือหะบอดี ที่กล่าวมาชาวเมือง เวสาลีมันมีสองคนชื่อเหมือนกันอีกคนหนึ่งอยู่ชาวเมืองอารวี เมาเหล้าอยู่กลางถนน บุญญาบารมีมันมีมากแล้ว แต่ ยังขาดน้ำขาดปุ๋ยเท่านั้นเองได้ยินเสียงพระพุทธเจ้า พูดขึ้นมาว่าเธอเป็นอะไรเล่า เธอเป็นอะไรหรืออุคหะ เธอจึงไม่รู้สึกเนื้อไม่รู้สึกตัว สติของเธอหายไปไหนสัมปชัญญะหายไปไหนสางเมาทันที นั่งลงกับพื้นความเคารพความเลื่อมใสมันเกิดขึ้นอย่างใหญ่หลวง สู้ซ่าไปหมดทั้งตัวพิษสุราเรื้อรังแอลกอฮอลิซึมไม่รู้มันหายไปไหน ฟังธรรมในขณะเมาเมาวันนั้นนะ บรรลุธรรมเป็นโสดาบัน อันนี้คือมันเกิดมาจากแรงของศรัทธาแรงของศีลของจาคะปัญญาซึ่งได้เติมลงไปด้วยสุตตะ และเกิดเพิ่มขึ้น พวกเราก็เหมือนกัน นั่งสมาธิกันมาตั้งแต่บ่ายสองโมง ถึงจะเจ็บปวดรวดร้าวจะร้อนอบอ้าวด้วยอากาศก็อดก็ทนพอมาฟัง บางคนนะ บางคนนั่งสมาธิเพียงสามสิบ นาทีหนึ่งชั่วโมงเลยทุกข์ยากลำบากมาก แต่เวลาฟังธรรมหลายๆชั่วโมงก็ได้ ลืมไปเลยจิต ไปตามกระแสแห่งธรรม เรียกว่าธรรมานุสาลี เล่นไปตามกระแสแห่งธรรมนั้น